นี่คือเศษกิ่งไม้ที่ บ่ได้ใช้งานแล้วนะครับ รอคอยที่จะ เอาไฟจุดทิ้งนะครับ หลังจากที่ ตัดลำต้น ไป ขายเรียบร้อย ก็สิเหลือกิ่งไม้นะครับ ซึ่ง เบิดประโยชน์ กับ เพิ่นแล้วนะครับ สำหรับผมมีประโยชน์นะครับ ก็เลยสิมา เอากิ่งใหญ่ๆนะครับเลือกเอากิ่งใหญ่ๆไปเผาถ่านนะครับ โดยถังสองร้อยลิตรนะครับ ส่วน กิ่งน้อยๆที่รีออกแล้วนะครับ สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดถ่านบำรุงดินนะครับ ปลูกพืชผักต่อไปนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิต่อเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ละว่า ขยะตรงเนี้ยมันสิเกิดประโยชน์อิหยังแน่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับพี่น้อง